สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel นะคะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์แบบตะวันตกกับอาจารย์มิมี่ค่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ มังกร 22 ธันวาจนถึง 20 มกราคม คุณถือเป็นชาวมังกรตามโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายปี 2023 นี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าเพื่อจะต้อนรับปีใหม่ ก็ถือว่าเป็นคลิปส่งท้าย มาดูกันว่าด้วยลักษณะของพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนสุดท้ายของปี 2023 เนี้ย ชาวมังกรจะได้รับอิทธิพลอะไรบ้างนะ ผ่านจากเดือนนี้ไปเดือนหน้าเดือนถัดไปนู้นก็จะเป็นเดือนเกิดของท่านแล้วนะคะอ่ะโอเค ชาวมังกรนะมาเริ่มต้นกัน อาจารย์เนี่ยพยายามที่จะ สรุปให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็คลิปไม่ยืดเยื้อยาวเกินไปนะฮะ ก็จะแยกจำแนกเป็นทีละเรื่องการเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพใดๆนะ จะได้ชัดเจน อาจารย์ทำเป็น2กราฟเพื่อจะได้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ กราฟทางฝั่งนี้ก็หมายถึงว่ามันเป็นพลังงานของดวงดาวในช่วงของต้นเดือนนะคะ ฝั่งนี้คือช่วงปลายเดือนนะ ดวงดาวมีการโคจรเปลี่ยนผ่าน เพราะฉะนั้นพลังงานดวงชะตาก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ การพยากรณ์เป็นภาพรวมนะคะ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย เวลาดาวโคจรมากระทบกับดาวในพื้นดวงคุณ มันจะชัดเจนแม่นยำมากกว่าการที่เป็นการพยากรณ์ภาพรวมแบบนี้นะ แต่การจะเกิดประโยชน์ที่สุดคุณจะต้องจดช่วงเวลาวันที่ไทม์ไลน์ที่อาจารย์บอกแล้วไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ อาจจะเรื่องเกิดเรื่องที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตคุณก็ได้ ได้เตรียมตัวตั้งรับได้ทันนะอ่ะ มาดูกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนี่นะคะนี่คือเรือนตัวคุณเอง ราศีมังกรเห็นไหมราศีมังกร ดาวประจำราศีคือเจ้าดาวเสาร์ใช่ไหมดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีมังกร ทีนี้ดาวเสาร์ของคุณในตอนนี้นะฮะมันอยู่ในเรือนที่3ของคุณนะฮะโคจรอยู่ในราศีมีนในเรือนที่3ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนอาจจะไม่ค่อยรู้สึกสบายตัวสักเท่าไหร่นะทีนี้พอดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนในเรือนที่3เนี่ย ตลอดทั้งหลังจากนี้นะคะมันจะไปพัวพันกับเรื่องของพี่น้องลูกพี่ลูกน้องอะไรของคุณซะมากกว่านะทีนี้อาจารย์จะมาเจาะประเด็นแต่ละเรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องการเงินก่อน ด้านของการเงินมาดูเรือนที่2สินี่คือเรือนการเงินของคุณ เรือนราศีกุม เรือนการเงินไม่ได้มีดาวไปสถิต ไม่ได้มีดาวดวงใดที่ส่งผลอิทธิพลกับราศีกุม ดาวประจำราศีกุมคือยูเรนัส ยูเรนัสโคจรถอยหลังอยู่ตอนนี้นะฮะก็ไม่ได้ส่งผลต่อการเงินคุณสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นเรือนที่2อาจารย์ว่าไม่ส่งผล กลับมาดูดาวศุกร์ ดาวการเงินของคุณ ดาวศุกร์ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนราศีพิจิก ส่งผลอะไรล่ะในเรือนที่ 11 อาจจะเกี่ยวข้องคนที่ทำงานเกี่ยวกับการกุศลนะหรือการเงินที่เกี่ยวกับการกุศล การเงินที่เกี่ยวกับมูลนิธิดี ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิต้องการจะเรียรายเงิน ต้องการที่จะเขาเรียกว่า ทำให้คนเนี่ยได้มารวมกลุ่มก้อนเพื่อทำบุญทำเงินอะไรต่างๆ พวกนี้จะส่งผลที่ดีกับตัวคุณในเรื่องนี้นะมันจะดึงดูด เจ้าดาวการเงินคือดาวศุกร์ทำมุม square กับดาวพฤหัสคุณดูสิมันทำมุมโทษทีค่ะเล็งกันกับดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในเรือนที่5ของคุณ มันบ่งบอกถึงคุณอาจจะใช้เงินไปกับการ spoil อะไรบางสิ่งบางอย่าง ดาวศุกร์ในเรือน 11 เพื่อนฝูง เรือนที่ 5 ดาวพฤหัสคือครอบครัวเด็กๆนะฮะหรืองานบันเทิงปาร์ตี้สังสรรค์อาจารย์ว่าคุณอาจจะใช้เงินไปกับการ spoil ฟุ่มเฟือยด้านของเพื่อนฝูงงานปาร์ตี้สังสรรค์หรือแม้กระทั่งคนมีครอบครัวแล้ว คุณจะ spoil เด็กๆนะคุณจะเกี่ยวข้องกับงานบันเทิงมากขึ้น การสังสรรค์แน่นอนละปีใหม่นะเทศกาลเฉลิมฉลองการสังสรรค์นะแต่ด้วยพลังงานของชาวมังกรอ่ะคุณเหมือนจะต้องออกเงินมากกว่าชาวบ้านเขาอะคุณลองดูนะ มันเหมือน spoil ตัวเองด้วย spoil คนอื่นรอบข้างด้วยนะ ซึ่งมันแตกต่างจากราศีอื่น อย่างเช่นพวกราศีธนูอะไรเงี้ยเขาจะ spoil แค่ตัวเขาเอง เพราะว่าอาจารย์เพิ่งทำคลิปธนูเมื่อกี้นะ แต่พอเป็นมังกรเนี่ย มันหมายถึงคุณ โดน spoil เพื่อนด้วยนะ หรือเพื่อนอยากให้คุณ spoil คุณอะไรเงี้ย หรือว่าลูกๆคุณอยากจะให้คุณ spoil เขามากขึ้นในการที่เขาเรียกไงอ่ะ คุณจะฟุ่มเฟือยการเงินมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วยูเรนัสก็อยู่ในเรือนที่ 5 ของคุณอีก แล้วก็ square กับดาวทำมุมเล็งกับดาวศุกร์อีก ทั้งพฤหัสและยูเรนัสเล็งกับดาวศุกร์พร้อมกันแบบนี้ มันหมายถึงการเงินที่รั่วไหลมากๆนะ เพราะฉะนั้นถามว่าดีไหม เรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เอาง่ายๆเลย คุณต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินไม่ให้รั่วไหลมาก นะเพราะมันจำเป็นต้องใช้มากๆเลยอ่ะนะต้องรั่วไหลมากๆเลยอ่ะนะด้านการเงินยังไม่มีเรื่องโชคลาภอะไรดีๆเข้ามาหรอกนะคะรอก่อนนะรออีก2เดือนมั้งดาวศุกร์ต้องโคจรเข้าเรือนราศีมังกรก่อนนะคะ เดือนหน้าก็ยังล่ะอาจจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์กุมภามีนาไปแล้วนะคะกุมภามีนาการเงินสดถึงจะดีขึ้นทีนี้ มันเกิดนิวมูนพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ขึ้นในราศีธนูในเรือน 12 ของคุณน่ะมันหมายถึงว่าการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 13 ธันวามันเกิดนิวมูนขึ้นพระจันทร์โคจรครั้งใหม่มันหมายถึงคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะกับโลกภายในตัวเองอาจารย์มองว่าจักรวาลกำลังเตรียมความพร้อมให้ชาวมังกรนะมังกรเป็นธาตุดินน่ะคุณเป็นคนหนักแน่นหัวโบราณนิดๆนะคิดอะไรที่มันแบบมีความดื้อหน่อยๆแล้วก็เป็นคนที่ต้องใช้เส้นตรงอ่ะฉันจะไม่ซิกแซกอ่ะมังกรอ่ะหนักแน่นทำได้จริงเป็นราศีของคนที่มีความมั่นคงมากๆนะแต่มันแฝงไปด้วยความเครียดความกดดันมากๆความเครียดมากๆนะราศีมังกร ดาวเสาร์อ่ะกลับมาโคจร เดินหน้าแล้วในเดือนนี้นะคะดาวประจำตัวคุณเดินหน้าแล้วตั้งแต่วันที่13พฤศจิกายนถ้าอาจารย์จำไม่ผิด ซึ่งดาวเสาร์เดินหน้าดาวประจำตัวคุณเดินหน้าทุกอย่างมันจะเป็นบวกจะไปหน้ามากยิ่งขึ้นหลังจากนี้แต่เดือนนี้การเงินยังไม่ใช่โอกาสของคุณนะคะยังไม่ใช่โอกาสของคุณซึ่งเพิ่มความระวังทีนี้เจ้าดาว เนปจูนกับดาวศุกร์ทำมุมถึงกันมาเนปจูนกับอังคารในเรือนที่12โอเคเดี๋ยวพูดเรื่องสุขภาพคนละอันทีนี้นะทีนี้ในเรื่องสุขภาพเลยพูดเลยอะเจ้าดาวอังคารเห็นไหมฮะมันเข้าในราศีธนูในเรือนที่12ของคุณเวลาดาวอังคารเข้าในเรือนที่12บ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพนอนไม่หลับอาการป่วยกลับมานะหรือหลายคนคิดทบทวนแต่เป้าหมายตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะวุ่นวายกับเรื่องของตัวเองนะแล้วเจ้าดาวอังคารเนี่ยทำมุม square กับเจ้าดาวเนปจูนกับอังคาร square กันบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่ร่างกายพลังงานกายใจต่ำมากติดเชื้อได้ง่ายมากนะคุณมีความอ่อนแอในด้านพลังงานมากๆภูมิแพ้เป็นโรคยอดฮิต ของชาวมังกรในช่วงนี้นะคะการแพ้โน่นแพ้นี่แพ้อากาศแพ้น้ำแพ้ใดๆต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปอีกอย่างหนึ่งพอเนปจูนทำมุม square กับอังคารเนี่ยการโดนหลอกนะโดยเฉพาะด้านการเงินก็เกิดขึ้นได้นะคะหรือการทำบุญกับมูลนิธิหรือการบริจาคเงินกับมูลนิธิองค์กรขนาดใหญ่หรือการโดนเพื่อนตัวเองเนี่ยแหละหลอกด้านการเงินก็ระมัดระวังนิดนึงนะพลังงานอาจจะไม่แรงหน่อยแต่มันก็เยอะมันก็มีพลังงานเรื่องของการทำให้เราคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่แน่ชัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้พอเป็นด้านของการงานล่ะเรือนการงานของคุณคือเรือนราศีตุลเห็นไหม เนี่ยราศีตุลดาวประจำราศีตุลคือดาวศุกร์ดาวศุกร์คุณอยู่ในเรือนที่11ในเรื่องการงานแล้วในเรือนราศีตุลเนี่ยเมื่อวันที่15ตุลาคมมันเกิด solar eclipse หรือว่าสุริยคราสนะสุริยคราสคือการเริ่มต้นจันทคราสคือการจบสุริยคราสเวลาเกิดขึ้นมันจะอยู่กับเราไป4เดือน6เดือนพลังงานจะส่งผลกับมนุษย์เพราะฉะนั้นตั้งแต่15ตุลาคมมันเกิดสุริยคราสคือการเริ่มต้น มันคือสุริยคราสวงแหวนเนาะมันคือการเริ่มต้นแล้วเกิดที่21องศาราศีตุลอยู่ในเรือนการงานของคุณหลายคนมีการเริ่มงานใหม่อาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีการออกจากงานเก่าไปเลยเพิ่งออกไปเลยนะคะแล้วก็ได้งานใหม่แล้วดีกว่าแน่นอนเพราะจักรวาลจะถีบคุณไปสู่จุดที่ดีกว่านะคะหลายคนที่กำลังชั่งเนื้อชั่งใจอยู่ฉันจะออกดีไหมจะเปลี่ยนแปลงดีไหม energy พลังงานมันจะส่งผลกับคุณแน่นอนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณด้วยแต่การเปลี่ยนแปลงด้านการงานจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนอย่างมีนัยสำคัญหลายคนไม่ได้เปลี่ยนงานบริษัทใหม่แต่มีการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเปลี่ยนตำแหน่งมีเนื้องานที่เพิ่มขึ้นมีอะไรที่เพิ่มขึ้นในงานหน้าที่ของตัวเองเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นบวกซะด้วยโอเคเพราะฉะนั้นชาวลัคนา ราศีมังกรนะการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเป็นเรื่องสำคัญอาจารย์ว่าเป็นบวกนะคะ เป็นบวกหลายคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะนะแล้วเจ้าดาวศุกร์ ทำมุมเล็งกับดาวพฤหัส ด้วยแล้วก็เล็งกับยูเรนัสด้วย มันหมายถึงการโดนทดสอบจากความน่าเบื่อหลายคนต้องเปลี่ยนแปลงงานเพราะความน่าเบื่อก็เป็นไปได้ หลายคนต้องเปลี่ยนแปลงงานเพราะว่า มันโดนทดสอบ มันเบื่อมันเซ็งมันทำที่นี่มันนานแล้วมันรู้สึกว่ามันอยู่ใน comfort zone ถึงเวลาที่จักรวาลจะถีบให้คุณออกไปเพื่อเจองานใหม่อะไรประเภทนี้นะซึ่งมันจะเกิดขึ้นแต่อาจารย์ถือว่าเรื่องการงานของชาวราศีตุลเป็นบวกแม้คุณจะตกงานอยู่ตอนนี้และคุณต้องเอาตัวเองอัปเปหิตัวเองออกจากงานก็ตามแต่ขอให้เชื่อนะมันจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ การเงินการงานแล้วต่อไปความรักค่ะ เดี๋ยวนะ เรื่องราวของความรักเดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนแป๊บหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์เวลาเราดูความรักเนี่ยเราจะดูในเรือน เราจะดูในเรือนราศีเรือนที่7นะเรือนความรัก นี่นะคะเรือนราศีกรกฎจะเป็นเรือนความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะเรือนที่7แล้วก็เรือนที่5คือเรือนราศีพฤษภนะจะเป็นเรือนความรักที่เรียกว่าโรแมนต์ทีนี้สิ่งที่เห็นเด่นชัดขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ยมันเกิดฟูมูลคือพระจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นพระจันทร์เต็มดวงหรือฟูมูลมันจะเหมือนกับการที่เอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดๆอ่ะมันส่องเรื่องอะไรมันก็จะเห็นเรื่องนั้นชัดแล้วฟูมูลครั้งนี้มันส่องเข้าไปในกล่องที่เรียกว่าราศีกรกฎเนาะมันเป็นราศีดาวจันทร์ด้วยนะแล้วก็ส่องไปในกล่องที่เรียกว่าความรักความสัมพันธ์คู่หรือคนที่มีแฟนแล้วคนที่มีคู่หรือมีความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่โสดก็ได้อะ27 ธันวาเป็นต้นไปเกิดฟูมูลฟูมูลเกิดขึ้นจะอยู่กับคุณ15 วัน27 ธันวาบวกไป15 วันมันส่งผลยังไงคุณจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ยังรวมไปถึง partner หุ้นส่วนเรื่องการงานที่คุณเกี่ยวข้องด้วยคุณจะเห็นชัดว่าไอ้คนคนนี้เป็นยังไงคุณไอ้ความรักที่มีอยู่มันดีจริงหรือเปล่านะคะแล้วการที่คุณโสดคุณอยากจะมีความรักจริงไหมเหมือนคุณจะเห็นโลกภายในเรื่องความสัมพันธ์คุณชัดมากขึ้นอะไรประเภทนั้นน่ะนะ ทีนี้คนโสดจะเจอความสัมพันธ์ไหมหรอ ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในเรือนที่11ทางโหราศาสตร์เวลาดาวศุกร์อยู่เรือน11มันหมายถึงการถ้าเจอความรักนะถ้าคุณจะเจอความรักนะความสัมพันธ์นั้นจะเป็นได้แค่เพื่อนอาจารย์บอกเลย มันจะเป็นได้แค่เพื่อนเพราะฉะนั้น เจอก็คบละกันนะคะแต่อย่างที่บอกล่ะมันมีโอกาสจะเจอเพราะอะไรอะศุกร์กับเนปจูนก็ทำมุมถึงกันอยู่ทำมุม trine ดีมากเลยอะเขาเรียกว่า Cinderella Effect เนาะตั้งแต่ช่วงวันที่ศุกร์กับเนปจูน trine กันตั้งแต่วันที่18ธันวาจนถึง2มกราคมนะคะตั้งแต่18ธันวาเป็นต้นไปถ้าในช่วงนั้นใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมันกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะมีความรักจังเลยและถ้าคุณเจอก็ลองดูนะฮะมันเป็นพลังงานที่โรแมนติกแต่เจ้าดาวเนปจูนดวงนี้มันเพิ่งโดน square กับอังคารมาหรือมันเพิ่งโดนในเรื่องของ พลังงานดาวอังคาร square มาเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนมันสับสนกระทั่งดาวพุธจะโคจรเข้าราศีมังกรของคุณเองนะมันโคจรถอยหลังในราศีมังกรและในราศีธนูนะคะแล้วมันกุมกับอังคารมันเป็นพลังงานของการรู้สึกแบบ คลุมเครือด้วยนะคะพุธกับเนปจูน เนี่ย square กัน มันคลุมเครือไม่ชัดเจนสับสนนะฮะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอยู่ๆเอ้าก็กลายเป็นเจอคนมีคู่ซะเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะที่จะหนักเน้นสุดก็คือว่าอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนก่อนนะก็ลองคบหากันไปแล้วก็พาเขาไว้ข้ามผ่านช่วงเวลาอีก 2-3 เดือนจนกว่าดาวศุกร์จะโคจรเข้าราศีมังกรนะคะ โอเคส่วนหลายๆคนที่มีคู่รักหรือมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะมีแฟนอยู่แล้วนะการที่ศุกร์ square กับดาวพฤหัส เนี่ยคุณดูสิศุกร์กับพฤหัส square กันในช่วงของต้นเดือนในช่วงของกลางเดือนตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนธันวานะก่อนจะปีใหม่อาจารย์มองว่าคุณจะมีความคาดหวังให้คนรักของคุณหรือคู่ของคุณ spoil คุณมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยอยากได้ของขวัญนั่นอยากได้ของขวัญนี่ชาวมังกรนะหรือไม่ก็คุณจะโดนคนรักคุณน่ะ spoil นะคะมังกรจะเหมาะกับคนที่อายุห่างจากคุณ 7-10 ปีถึงจะดีมากๆนะอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าความรักความสัมพันธ์เข้ามาชาวมังกรเป็นธาตุดินคนที่เข้ามาต้องเป็นคนธาตุน้ำถึงจะสมพงษ์นะกรกฎมีนพิจิกนะคะจะสมพงษ์และดีมากๆอ่ะคุณอยากรู้ว่ากรกฎมีนพิจิกเกิดวันเดือนอะไรคุณไปดูใน description อาจารย์เขียนไว้ละนะคะใครจะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์คุณจะต้องถามเขาก่อนนะเกิดวันเดือนอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะได้มาดูความสมพงษ์นะฮะทีนี้อ้าว มันเกิด lunar eclipse คือจันทคราสเนี่ยเมื่อกี้สุริยคราสเรือนการงานอาจารย์พูดไปแล้วจันทคราสมันเกิดขึ้นในเรือนที่5คือเรือนคู่เหมือนกันเรือน romance เรือนความสัมพันธ์ในเรือนที่5ของคุณเหมือนกัน มันก็หมายถึงแต่ส่วนมากการเกิดจันทคราสในเรือนที่5เนี่ย การจบเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจบความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ต้องเรือนที่1หรือเรือนที่7ถ้าจะเจอนะคะหรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชัดเจนทีนี้เจ้าดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนที่5ของคุณตลอดทั้งปีอ่ะปีนี้จนถึงมิถุนายนปี 2024 นะคะ เนี่ยพฤหัสอยู่ในปี 2023 ทั้งปี ทีนี้พฤหัสเวลามันเข้าในเรือนคู่เรือนที่ 5 มันมักจะนำคำว่าคู่จรเข้ามาหาคุณ อาจารย์เชื่อหลายคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์มาแล้ว เจอคู่ที่เข้ามาดีลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คบเป็นแฟนกันไปก่อนนะ รอจนกว่าดาวพฤหัสจะโคจรเข้าไปในเรือนที่ 7 ของคุณคู่จริงนะ ถึงจะเจอความสัมพันธ์ที่อาจจะเรียกว่าใช่หนักแน่นมากขึ้น รอประมาณปี 2025 โอเค ในเรื่องของการเดินทางนั้นเจ้าดาวพุธของคุณเนี่ย เป็นดาวประจำ ราศีกันในเรือนที่ 9 แล้วดาวพุธโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ 13 จนถึง 2 มกราคม 13 January 12 13 December จนถึง 2 January ดาวพุธแล้วดาวพุธมันโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองและเรือน 12 เนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่ต้องเดินทางหรือจำเป็นต้องเดินทางจริงๆในช่วง 13 ธันวาจนถึง 2 มกราก็ช่วงปีใหม่เนาะดาวพุธชอบโคจรถอยหลังช่วงนั้นน่ะ ให้ระวังเรื่องของไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกนะคะแต่เป็นความผิดพลาดในการเดินทางความล่าช้าการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา paper ใดๆหรือคนจะต้อง คุณจะต้อง หลงลืมโดนขโมยของเอกสารสูญหายระหว่างการเดินทางอะไรพวกนี้สามารถเกิดกับคุณได้มากๆเลยชาวมังกรนะ เพราะฉะนั้นเพิ่มความระมัดระวังใดๆเข้าไปนะคะเดือนนี้อาจารย์มองว่าสิ่งที่เป็นบวกก็คือการงานมันก็เป็นบวกอยู่แล้วมันได้อิทธิพลของสุริยคราสเกิดขึ้นมานะการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเกิดขึ้นความรัก ยังไม่เหมาะนะคะยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะฮะแล้วก็เดือนนี้เรื่องของสุขภาพใดๆก็อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเองโรคภายในอาการป่วยใดๆเลยพวกเนี้ยเพิ่มความระวังเข้าไปนิดนึงนะคะดาวอังคารอยู่เรือน12เนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องระวังเรื่องสุขภาพเป็นหลักนะเรื่องการเงินก็ยังไม่ได้เด่นรออีก2เดือนนะชาวลัคนาราศีมังกรเอาล่ะนะคะก็จบไปแล้วนะคะชาวมังกรในเดือนนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนมกราคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณติดตามไว้นะคะอาจารย์มองว่าน่าจะมีสิ่งที่ดีปรากฏขึ้นมามั่งในเดือนเกิดของคุณนะให้ได้ชื่นใจหายใจหายคอกันนะคะในเดือนมกราคมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ